3 วิธีรู้ว่าคุณควรจะเรียนภาษาไทย เพราะภาษาไทยเป็นภาษาแม่หรือว่าเป็นภาษาประจำชาติของเรา เราคนไทยเราควรที่จะศึกษาและก็เรียนรู้ภาษาไทยให้เข้าใจอย่างชัดเจนถ่องแท้ค่ะ ข้อที่ 1 ภาษาไทยเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความรู้สึกนึกคิด ไม่ว่าจะเป็นการพูด การฟัง การอ่าน การเขียน ถ้าเราฝึกบ่อยๆ แล้วก็จะเก่งค่ะ แล้วข้อที่ 2 การเรียนรู้ภาษาไทยนั้นจะทำให้เราเป็นคนที่ช่างสังเกต เป็นคนที่รอบคอบ เพราะภาษาไทยนั้นมีระดับภาษาที่แตกต่างกัน ใช้แตกต่างกัน เช่น คำว่ากิน เราสามารถที่จะใช้ได้หลายอย่าง ถ้าคนสามัญธรรมดา ก็เรียกว่ากิน หรือรับประทานให้สุภาพหน่อยก็จะใช้คำว่ารับประทาน แต่ถ้าใช้กับพระสงฆ์ก็ใช้คำว่าฉัน ใช้กับพระราชาหรือว่าพระเจ้าแผ่นดินก็จะใช้คำว่าเสวย นี่แหละค่ะ ระดับภาษามันจะแตกต่างกัน เราก็ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วก็เป็นคนที่สังเกต เป็นคนที่รอบคอบ สามารถใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง และภาษาไทยนั้นมันก็มีความแตกต่างกันก็คือคำคำเดียวสามารถที่จะเป็นทั้งคำนามและคำกริยาได้ เช่นคำว่าขัน ขัน ไก่ขัน แต่เช้าตู่ คำว่าขันตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นคำกริยา แต่บอกว่าคุณแม่ซื้อขันตักน้ำมาให้ คำว่าขันในที่นี้ก็จะกลายเป็นคำนาม คำคำเดียวแต่ใช้แตกต่างกัน แล้วก็เป็นชนิดคำที่แตกต่างกัน เนี่ยค่ะ เราก็ต้องรอบคอบในการใช้คำ ข้อที่ 3 ก็คือ ภาษานี่เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง วัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงเนาะ เราก็จะใช้ภาษาไทยของเราเพื่อถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ เราได้เรียนรู้เพราะว่าภาษาไทยนี่แหละค่ะ เราเรียนรู้ภาษาไทยเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยด้วย อันนี้สุดยอดเลย เพราะว่าวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยใช่ไหมคะ ถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน โดยใช้ภาษาไทยนี่เป็นการเชื่อมโยงก็คือเขียนถ่ายทอด เราจึงได้รู้ถ้าเกิดว่าไม่มีภาษาไทย ก็ไม่สามารถที่จะสื่อความหมายได้ให้ลูกหลานได้เข้าใจ ภาษาไทยเป็นวัฒนธรรม หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่เขียนรุ่นแล้วรุ่นเล่า ก็จะทำให้เรานั้นเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย หรือพระราชนิพนธ์ บทเพลง การเขียนบทเพลงต่างๆ เขียนนิทานเพลงกล่อมเด็ก เพลงเกี่ยวข้าว เยอะแยะมากมายที่เป็นภาษาไทย เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมแสดงออกถึง ความเจริญรุ่งเรืองในอดีต จนถึงปัจจุบัน คนที่เรียนภาษาไทยเยอะๆ อ่านหนังสือเยอะๆ ก็สามารถที่จะมาแต่งเป็น นิทาน นิยาย เรื่องสั้น แล้วก็เป็นวรรณกรรมเพื่อจะ ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ จินตนาการได้ หรือว่าคนที่พูดเก่งก็กลายเป็นพิธีกร หรือคนที่เขียนหนังสือเก่งก็จะเป็นนักเขียน เป็นอาชีพอย่างหนึ่ง ถือว่าภาษาไทยนี้สร้างอาชีพและสร้างรายได้ได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดี ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สนใจสาระดีๆติดตามเพจครูถา Maker Over ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ